ที่ ที่เห็น มันให้คนเรียนรู้ไม่เรียนรู้แล้วขายไม่ได้ เพื่อให้เรียนรู้อืม
เอาไปใส่ในนั้นทำไมอะลูก
อืมใช่ต้องรู้รู้อะไรจริงรู้เยอะๆแล้วจะจัดให้เหมาะสมให้เขาแล้วไม่ต้องไปพูดเยอะพูดเฉพาะไอ้ตรงนี้มารู้วิธีขั้นตอนอย่างเงี้ย เพื่อเรียนรู้
ทำอะไรอะลูก
ดูหมา ดูหมาดู
ทำไมแล้วทำไมหนูเอาหมาเข้าตู้เย็นอะลูก
นั่น
ฮะ
ดูก่อน
ดูทำไม
ต้องต้องดูหาง
ดูหางเกี่ยวอะไรกับเอาเข้าตู้เย็นอะ หืน้องพร้อม เอาหมาเข้าตู้เย็นทำไม
น้องดูก่อน
ดูอะไร
ต้องดูหมา
ปิดตู้เย็นได้แล้วลูก
แล้วอุ้มหมาก่อน
อืม เอาไปไหน
เอาไปกำลังดู ดู
ระวังระวังตกบันได